พระคาถาบูชา พระบรมสารีริกธาตุ ภูเขาทอง วัดสระเกศ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วันทามิ เจติยัง สัพพัง สัพพัฏฐาเน สุปฏิฏฐิตัง สารีริกธาตุมหาโพธิง พุทธรูปัง สะกะลัง สะทา ข้าพเจ้าขอวันทา ซึ่งพระเจดีย์ทั้งปวงที่ประดิษฐานไว้ดีแล้ว ในที่ทั้งปวง กับพระบรมสารีริกธาตุ พระมหาโพธิ์ พระพุทธรูปทั้งสิ้น ในกาลทุกเมื่อ ปุริสุตตะเม วะจะสา มะนะสา เจวะ วันทาเมเต ตถาคะเต สะยะเน อาสะเนฐาเน คะมะเน จาปี สัพพทา ข้าพเจ้าขอวันทา ซึ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น ผู้เป็นอุตตมบุรุษ ผู้เป็นพระตถาคต ด้วยวาจาและใจ ทั้งในที่นอน ที่นั่ง ที่ยืน และแม้แต่ในที่เดิน ในกาลทุกเมื่อ